สวัสดีครับผม สบายใจไทบ้าน Channel ครับผม ติดผ้าพ่อแม่พี่น้องมาเบิง รถไถเนาะ รถไถคู่ใจนะครับผม ครับ วันนี้ก็เอามาแปรพี่น้องแปรดินทรายเนาะ แปรดินทรายเดี๋ยวเข้าไปเบิงกันนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิงโตมันก่อนพี่น้องมันเป็นรุ่นไหน รถไถ Massey พี่น้อง Massey Ferguson นะครับ Massey รุ่นนี้รุ่นหนึ่งเจ็ดห้าเนาะหนึ่งเจ็ดห้า ครับ เดี๋ยวเขาเบิ่ง รอบๆกันพี่น้อง ตัวนี้ใส่ power แล้วนะครับ ชักทางพี่น้องชักทาง ใส่ power แล้ว Massey เนี่ยเขาจะเดินหน้าสามเกียร์พี่น้อง เดินหน้าสามเกียร์นะครับ เป็นให้เป็นโล่ ผานหลังพี่น้องผานหลังเป็นผานหกเนาะ ใบใหญ่พี่น้องใบใหญ่ เป็นใบหก นะครับผม ตัวนี้เป็นกระบอกซอยนะพี่น้อง เป็นกระบอกซอยเป็นแขนซอยนะครับ ช่วยยกช่วยยกนะครับ ที่ให้ยกง่ายพี่น้องยกเบา นะครับผม control นี่ปรับแล้วพี่น้อง ปรับเปลี่ยนแล้ว เป็น control มืออ่าโยกแล้ว นะครับเปลี่ยนใหม่นะครับ ไปเดี๋ยวไปเบิ่งการทำงานกันครับผม พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนพี่น้อง ฝากไว้พี่น้องที่เขามารับชมสบายใจที่บ้านเด้อนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับผมกดกระดิ่งกิ้งๆนะครับผมเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเนาะนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม